ได้ที่สามที่สองครับ
ขนาดนี้ยังไม่ได้ที่หนึ่งได้ที่สองด้วย
ที่สอง
ชื่ออะไรนะ
สาม
ชื่อจริงอ่ะชื่อจริงชื่ออะไร
โอ้ยปลาอะไรเนี่ย ปากใหญ่ขนาดนี้ครับดูครับ
ชื่อเรือนี่เอง ยังเลย
มีปากของมันนะนี่ครับอืม
เอ้า ใหญ่หมดแล้วก็รีบกินตัวเล็กแล้ว ได้ เจอแต่ตัวเล็กแล้วจริงๆนะ
SunitJo Travel Channel นะครับโอ้ย มาดูปากอะไรครับนี่ครับโอ้โหมีหนวดด้วย มีหนวดด้วยนะฮะ นี่ครับ Cat Fish นะฮะอุ้ย หนวดเหนียวๆนะฮะนี่ครับ Cat Fish หรือว่าปลาดุกนะฮะ โอ้หัวใหญ่มากครับน่าจะแก่แล้วตัวนี้นะฮะ ปลาดุก ปลาดุกทะเลนะฮะไม่ใช่ปลาดุกอุยนะฮะปลาดุกทะเลครับดูปากมันก่อนนะครับ โอ้ ยาวมากกว่า เอ่อ ประมาณสองฟุตได้นะฮะนี่ครับสองไม้บรรทัดนะ หัวโตนะแต่ตัวรีบๆนะ ไม่แน่ใจว่ามัน มันป่วยหรือมันเกยตื้นขึ้นมานะครับนี่ครับเขาเลยจับมาแขวนไว้นะครับอยู่ที่ตลาดปลาบางเบิดนี่เองครับ ตัวมันจะเป็นแผลด้วยครับไม่แน่ใจว่าโดน อะไรนะครับโดนใบจักรหรือโดนอะไรนะฮะใบจักรเรือหรือเปล่าครับเนี่ย
ปะจากปะจากปะจาก
เจ้าจามหลายวันเว้ยไม่จามหลายเดือน
ปะจากปะจาก
ปลาดุกทะเลนะครับ บางเบิดครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
เอาไปท้าที่ร้านไหมตาโจ้